สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ พามาดูบรรยากาศการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นวันหยุด แต่เราก็ไม่ได้หยุดนะคะสำหรับวันเสาร์ ก็ยังทำงานอยู่นะคะ แล้ว อันนี้ก็มีงานเอกสารเร่งด่วนนะคะ ที่จะต้องทำด้วย ป้าเปียกก็ต้องทำด้วยเหมือนกัน อันนี้ดูพี่ปอย กำลัง อยู่หน้าจอคอม ทานอาหารเสร็จแล้วก็ทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็มาลุยต่อเลยนะคะ ตรงนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศการทำงานนะคะ ดูพี่ปอยทำงานนะคะ เดี๋ยวป้าเปียกก็ต้องไปทำเหมือนกันนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็มาทำงานต่อกันนะคะ พี่ปอยก็ทำงานอีกห้องหนึ่งนะคะ อีกเครื่องหนึ่งนะคะป้าเปียกก็มาทำอีกเครื่องหนึ่งนะคะสำหรับ ทำงานที่หน้าจอคอมวันนี้นะคะ ก็ ทำงานไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะคะ เพราะว่าป้าเปียกก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านแต่ถ้าอยู่กันหลายคนเราก็ต้อง ใส่แมสด้วยนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกกำลังรอนะคะ รอที่จะโหลดงานอยู่นะคะ ช้าเนาะ เดี๋ยวต้องหาตัวช่วยนะคะ งงมาก งงอะไรเยอะแยะที่นี่ เนี่ย เลื่อนตัวนี้ขึ้นมาที่จะดูเลือกอะไรอ่ะเลื่อนขึ้นไปก็ไม่ได้
มันคือสิเลื่อนขึ้นบ่ได้
อันนี้สักครู่นี้เลื่อนไม่ได้นี่
ใช่ไหม
ทำยังไงเหรอ
ก็กดค้างไว้ก็เลื่อนตัว
ก็กดค้างนั่นแหละแต่ว่ามันทำไม่ไปเมื่อสักครู่นี้
ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ล่ะ
เมื่อกี้นี้มันบอกไปเมื่อกี้
กดบ่ถูกบ่อนเลื่อน
นี้มันบอกไป อ่ะปิดประตูด้วยแอร์ออก พี่ปอยทำอะไร <laughs> พี่ปอยรื้อสำนักงานบ่
เลื่อนมัน เวลาเปิดไปเพิ่นมักปลิวแว่นไปโลด
อ๋อ
มันมีหลายใบ
โอ้ย นี่แหละที่มันทำยากที่บอกว่าต้องทำให้ แล้ว บางทีก็ยากเนาะ การทำงานก็ไม่ง่ายเลยเนาะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วในบางครั้งต้องมารื้อทำใหม่ ไม่ใช่ทำไม่ถูกนะ แต่จะเอาเพิ่มอะไรแบบนี้ ก็เพิ่มงานให้เราขึ้นแล้วเนาะ ดีด้วยนะที่มีงานทำดีกว่าตกงาน โอเค ไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จสักทีเลย งานเยอะๆเยอะๆทำต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยแบ่งงานของโบสถ์ อันนี้ก็มีงานอนุชนสัมพันธ์ด้วย ปิดก่อนนะคะ ทำอะไรคะ เป็นตายากแท้ค่ะ ยากหลายอยู่บ่ค่ะ
มันสลับกัน
คนที่เก็บให้ก็คือคนที่ไม่ได้ทำใช่ไหม เขาก็อยากจะช่วยเราเนาะ
สลับ
สลับกันมั่วไปหมดเลยก็หาไม่เจอสิคราวนี้ สบอยากช่วย <laughs> โอเค
เราจะเอาอันนี้ แสดงว่าเป็น
แก้ไขได้แล้วเนาะ เจอจุดแล้ว โอเค จ้าเชื่อไหมนะ
ได้แล้วก็ได้ตัว
มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ปิดทัน <laughs> สวัสดีวันหยุดคนว่า วันนี้เป็นน่าจะเป็นวันหยุดแต่ วันนี้เป็นวันที่1วันแรงงานแต่ ไม่ เราทำงานทุกวันค่ะ ทำทุกวันเลยนะคะ ทำต่อก่อนนะคะ ยังไงอะทีนี้ ประมาณนี้นะคะ ทำงานต่อแบบหัวยุ่งๆก่อนนะคะ